สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง หัวข้อเรื่อง การบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อ เป็นวิทยาทานให้กับคุณครูที่จะไปสอบ ในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อเป็นเทคนิคในการ จำและ นำไปทำข้อสอบนะครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับมาดูเรื่องของการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ เรื่องนี้ก็ สำคัญนะอาจารย์ อย่างที่ผมพูดเสมอว่า ถ้าเรารู้มากเนี่ยข้อสอบมันจะง่ายนะครับถ้ารู้น้อยเนี่ยข้อสอบมันจะยาก นะครับรู้น้อยข้อสอบยาก รู้มากข้อสอบก็จะง่ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าอาจารย์ นะครับต้องมีความมั่นใจแล้วก็อาจารย์ต้องแม่นอาจารย์ต้องท่องไปเลยครับอาจารย์ นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งเป็นวิทยาทาน นะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ อาจารย์เรามาดู การบริหารจัดการชั้นเรียนอาจารย์ การบริหารจัดการชั้นเรียนนั้นนะครับ หมายถึงการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกชั้นเรียนอาจารย์ นะให้เอื้อต่อการเรียนการสอน นะเพื่อช่วยส่งเสริม นะในกระบวนการ เรียนการสอนให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โดยคำนึงถึง ความสะอาดและความปลอดภัยอาจารย์ ทีนี้เราจะมาเน้นตรงเรื่องของบรรยากาศอาจารย์ นะแล้วก็คำจำกัดความของมัน อาจารย์ต้องต้องต้องให้คำจำกัดความของแต่ละบรรยากาศ เช่นบรรยากาศท้าทายเนี่ยอาจารย์ บรรยากาศท้าทายเนี่ย คำจำกัดความมันคือกระตุ้นอาจารย์ นะครูกระตุ้นให้กำลังใจนักเรียน นะเพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการทำงาน นะครับ นักเรียนจะเกิดความเชื่อมั่นในตนเองและพยายามทำงานให้สำเร็จอาจารย์ ต้องระวังครับบรรยากาศท้าทายกับบรรยากาศ ความสำเร็จนะอาจารย์ มันจะสำเร็จเหมือนกันแต่จริงๆแล้วคำจำกัดความของมันเนี่ย ถ้าบรรยากาศท้าทายนี่เราต้องกระตุ้นอาจารย์ นะฮะ ขออนุญาตข้ามมาบรรยากาศที่หกนี่ดู บรรยากาศแห่งความสำเร็จผู้เรียนเกิดความรู้สึกประสบผลสำเร็จในการทำงาน ซึ่งมันจะต่างจาก ต่างต่างจากบรรยากาศท้าทายอาจารย์ บรรยากาศท้าทายนี่เราต้องกระตุ้นอาจารย์ กระตุ้นให้กำลังใจ นะครับนะให้นักเรียนเพื่อให้ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการทำงาน นักเรียนจะเกิดความเชื่อมั่นในตนเอง และพยายามทำงานให้สำเร็จอาจารย์ นะครับต่างจากบรรยากาศ แห่งความสำเร็จอาจารย์ นะบรรยากาศแห่งความสำเร็จก็คือเป็นผู้เรียนเกิดความรู้สึก ประสบผลสำเร็จในการทำงาน เขารู้สึกเองเราไม่ต้องกระตุ้นอาจารย์ไม่ใช่ว่าเจอสำเร็จด้วยกันสำเร็จนี่ก็สำเร็จนะเราก็กาบรรยากาศในความสำเร็จมันก็จะผิดอาจารย์ นะครับ ดูบรรยากาศที่สองครับอาจารย์ freedom หรือบรรยากาศอิสระครับ นักเรียนมีโอกาสนะคิดได้ตัดสินใจนะครับนะโดยปราศจากความกลัวนะและวิตกกังวล บรรยากาศเช่นนี้จะส่งเสริมการเรียนรู้ ผู้เรียนจะปฏิบัติกิจกรรมด้วยความตั้งใจ โดยไม่ตึงเครียดอาจารย์นะครับความจำกัดความมันก็คือโดยไม่ตึงเครียดอาจารย์นะโดยไม่ตึงเครียดนะครับนะนักเรียนมีโอกาสได้คิดได้ตัดสินใจนี่คือบรรยากาศอิสระอาจารย์นะครับ ต่อไปบรรยากาศที่มีการยอมรับนับถือก็คือ ครูรู้สึกว่านักเรียนเป็นบุคคลสำคัญ มีคุณค่าและสามารถเรียนได้อันส่งผลให้นักเรียนเกิดความเชื่อมั่นในตนเอง และเกิดความยอมรับนับถืออาจารย์นะบรรยากาศนะการยอมรับนับถือนั้นนะครับนะครูรู้สึกว่านักเรียนเป็นบุคคลสำคัญนะให้ความสำคัญกับเขานะครับนะแล้วส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเอง เกิดการยอมรับนับถือนะกันเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าถ้านักเรียนศรัทธาเนี่ยนะครับเราสอนอะไรเขาก็เชื่อหมดนะครับนี่บรรยากาศแห่งความการยอมรับนับถือนะถ้านักเรียนไม่ศรัทธาไม่รักนะครับ หรือไม่ศรัทธาต่อครูสอนอะไรเขาก็ไม่เอาอาจารย์นะแต่ถ้าเขายอมรับนับถือเราเนี่ยนะครับสอนอะไรเขาก็เชื่อฟังหมดนะอาจารย์จำเอาจำกัดความนะอาจารย์นะเอาคำจำกัดความไปไปไปสอบอาจารย์นะฮะต่อไปบรรยากาศที่มีความอบอุ่นอาจารย์นะครูมีความเข้าใจนะนักเรียนเป็นมิตรยอมรับนะให้ความช่วยเหลือและนะทำให้นักเรียนเกิดความอบอุ่นสบายใจรักครูรักโรงเรียนนะรักการมาโรงเรียนอาจารย์อันนี้ก็คือเหมือนครูใส่ใจเป็นการอบอุ่นเนาะเขาอาจจะตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าครูคนนี้นะให้การใส่ใจนักเรียนนะครับพูดคุยเป็นมิตรอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ก็ต้องไปดูคำจำกัดความนะอย่างที่ผมบอกว่าจับใส่กันนะคำจำกัดความของมันคืออะไรอ่าถ้าท้าทายก็คือกระตุ้นจนทำให้งานสำเร็จ อิสระก็คือนักเรียนมีโอกาสได้ตัดได้คิดได้ตัดสินใจ ยอมรับนับถือก็คือครูรู้สึกว่านักเรียนเป็นบุคคลสำคัญทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตนเองอะไรประมาณนี้อบอุ่นก็คือเข้าใจนักเรียนนะครับนะนักเรียนก็รักครูรักโรงเรียนอะไรประมาณนี้อาจารย์นะบรรยากาศในการควบคุมอันนี้นะการฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัยเออเนี่ยนะอาจารย์จำกัดเรื่องของระเบียบวินัยอาจารย์นะควบคุมมันจะเกิดระเบียบวินัยนะบรรยากาศอะไรดังต่อไปนี้นะเกิดระเบียบวินัยอาจารย์ก็ตอบเรื่องของบรรยากาศแห่งการควบคุมอาจารย์ นะอันสุดท้ายบรรยากาศแห่งความสำเร็จก็คืออย่างที่ผมบอกว่าผู้เรียนเกิดความรู้สึกนะประสบผลสำเร็จในการทำงานนะครับโดยที่ไม่ต้องกระตุ้น นะครับอันนี้คือบรรยากาศแห่งความสำเร็จอาจารย์เท่าที่ออกนะครับก็จะมีนี่แหละอาจารย์ เรื่องของระเบียบวินัยบรรยากาศแห่งความ อบอุ่น นะครับ แล้วก็บรรยากาศท้าทายอะไรเงี้ยเนาะถ้าถ้าเขาจะออกนะก็เน้นๆประมาณนี้อาจารย์ ต่อไปอาจารย์ประเภทของบรรยากาศในชั้นเรียนนะเขาบอกว่ามีสองประเภทอาจารย์ มีสองประเภท นะทางกายภาพนะทางกายภาพกับ บรรยากาศทาง จิตวิทยาอาจารย์มีสองประเภทอาจารย์ ทางกายภาพก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะต่างๆนะครับเป็นบรรยากาศที่ครูสามารถจัดขึ้นได้ง่ายที่สุดอาจารย์ นะฮะผมให้สามดาวเลยนะ แถวหน้าของโต๊ะเรียนควรห่างจากกระดานไม่น้อยกว่าสามเมตรอาจารย์ ไม่น้อยกว่าสามเมตรเนาะหน้ากระดานนะครับ อันนี้เรื่องของทางกายภาพนะจัดได้ง่ายที่สุด บรรยากาศชั้นเรียนข้อใดต่อไปนี้จัดได้ง่ายที่สุดอะไรเงี้ยนะจ๊ะทางกายภาพ ต่อไปบรรยากาศทางจิตวิทยาอาจารย์ บรรยากาศทางจิต จิตวิทยาก็คือทางจิตใจที่นักเรียนรู้สึกสบายใจมีความอบอุ่นมีความเป็นกันเองหรือเป็นความรู้สึกนั่นเองอาจารย์บรรยากาศ นะครับทางจิตวิทยาอาจารย์ โอเคเนาะ ต่อไปมาดูการ นะครับการ จัดชั้นเรียนนะครับนะแบ่งออกเป็น วิธีการสอนแบ่งเป็นสองแบบอาจารย์ การจัดชั้นเรียนนะแบ่งตามวิธีการสอนอาจารย์ นะครับ มีสองแบบอาจารย์จำไว้เลย นะครับก็คือแบบธรรมดากับ แบบนวัตกรรมอาจารย์ แบบธรรมดาก็คือครูเป็นศูนย์กลางเป็นผู้นำการเรียนรู้นะฮะ นะทุกอย่างเลยนะครับ ครูเป็นคนอธิบายครูเป็นคนแนะนำชี้แนะชี้นำ นะครับครูสำคัญ นะไม่ใช่นักเรียนสำคัญนะครับครูสำคัญครูเป็น one man show อันนี้คือบรรยากาศธรรมดาแต่ถ้าชั้นเรียนแบบนวัตกรรมก็คือครู เป็นผู้ให้คำปรึกษาอาจารย์นะให้นักเรียนคิดเอง ทำเองโดยเรามี ลักษณะข้อมูลป้อนให้เขาหรือเขามาปรึกษาเราให้เขา นะครับ ได้คิดเองทำเองอย่างเงี้ยนะฮะจะเป็นบรรยากาศเรื่องของนวัตกรรมอาจารย์ นะการชั้นเรียนเนาะมีสองแบบจ้ะแบบธรรมดากับนวัตกรรมธรรมดาก็คือครูสอนปกติอธิบายครูเป็นศูนย์กลางนะจำจำแค่อันเดียวก็ได้อาจารย์วิธีการจำจำแบบธรรมดา นะถ้าเป็นครูเป็นที่ปรึกษาหรือ จัดชั้นเรียน แบบให้เขาค้นหาความรู้อะไรเงี้ยนะก็เป็นนวัตกรรมอาจารย์ นะลองเปรียบเทียบดูลองไปดูโจทย์ที่เขาออกข้อสอบนะครับในเรื่องสองแบบนี้นะครับอาจารย์ ลักษณะการจัดชั้นเรียนทางกายภาพที่ดีนะครับ อาจารย์ในนี้ก็ ก็ก็จำไว้นะอาจารย์ นะมีการจัดที่ว่างในชั้นเรียนอย่างชัดเจนนะฮะ ในชั้นเรียนนักเรียนที่มีปัญหานี่นี่อาจารย์ นะผมให้สามดาวเลยตัวเนี้ยข้อสองเลยอาจารย์ นะข้อสองอาจารย์ นี่ นักเรียนนะที่มีปัญหาให้แยกออกมาอยู่ที่ว่างมากขึ้นเพื่อให้มีสมาธิอาจารย์ นะครับนักเรียนกลุ่มใดหรือนักเรียนประเภทใดที่ควรจัด ให้ห่างจาก จากเพื่อนหรือนักเรียนที่มีปัญหาควรจัด นักเรียนไว้ นะครับอย่างไรอะไรเงี้ยอาจารย์มันจะมีคำถาม นะสามมีที่ว่างส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคนสี่สะดวกต่อการทำกิจกรรมอาจารย์ อันนี้ทางทางกายภาพอาจารย์ ทางกายภาพนะครับเน้นข้อสองนะครับ เน้นข้อสองต่อไปข้อห้าจัด นะครับห่างจาก นะที่ถูกรบกวนนะครับก็จัด นะห่างจากเสียงรบกวนอะไรแบบนี้ประมาณนี้ไม่เน้นอาจารย์ ข้อหกนะครับครูและนักเรียนควรมองเห็นกันทั้ง ชั้นอย่างชัดเจนนะครับ เจ็ดนะกำจัด นะจำกัดสิ่ง นะสิ่งเร้านะที่มารบกวนนะเช่นพวก นะฮะเสียงอะไรต่างๆนะครับ แปดจัดให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอยู่ใกล้ครูอาจารย์ข้อแปดกับข้อสองอาจารย์ดอกจันไว้เลยอาจารย์ นะฮะ ทำไมถึงดอกจันเนี่ยผมจะเล่าให้ฟัง ข้อเก้าจัดชั้นเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อยตามความต้องการของนักเรียน นะฮะอาจารย์ข้อแปดกับข้อสองเนี่ยนะครับเขาจะถามโจทย์มันจะถามเรื่องของเด็กนะครับนะเด็กที่มีปัญหาควรจัดให้เขานั่งตรงไหน กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ นะฮะให้นั่งตรงไหนนะครับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ให้อยู่ใกล้ครูแต่ถ้าเด็กที่มีปัญหาต้องจัดออกไปห่างจากเพื่อนนะอาจารย์ แยกออกไปให้อยู่ที่ว่างมากขึ้นเพื่อจะมีสมาธิ อะไรประมาณนี้ครับวงนะครับวงข้อสองกับข้อแปดอาจารย์จำไว้ นะฮะข้อสองกับข้อแปดเป็นเรื่องของการจัด ชั้นเรียนทางกายภาพอาจารย์ นะ การจัดที่นั่งของนักเรียนเหมาะสมยืดหยุ่นมีที่ว่างจัดให้มีที่ส่วนตัวอาจารย์นี่ก็ไม่เน้นอาจารย์ การจัดที่นั่งสำหรับครูนี่ก็ เน้นๆนิดนึงอาจารย์จัดที่นั่งครูไว้ด้านหลังห้องอ่าเน้นเรื่องของการจับตาดูพฤติกรรมนักเรียน จัด นะที่นั่งหน้าห้องบรรยากาศในการควบคุมไม่สามารถคุยได้ กับนักเรียนเป็นการส่วนตัว จัดไว้กลางห้องนักเรียนมาหาได้สะดวกส่งเสริมบรรยากาศ ครูเป็นผู้อำนวยการ นะสะดวกไม่สามารถคุยกับ นักเรียนเป็นการส่วนตัวได้อาจารย์ จัดไว้นอกห้องก็คือมีที่ทำงานส่วนตัวคุยกับนักเรียนเป็นการส่วนตัวได้นะครับอันนี้จัดไว้นอกห้องเนี่ยเป็นเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมอาจารย์ นะครับอ๋อขอขอโทษนะครับขอโทษขอโทษอ่าสังเกตพฤติกรรมไม่ได้ ก็คืออยู่นอกห้องเราสังเกตพฤติกรรมนักเรียนไม่ได้อาจารย์ นะการจัด ไว้นอกห้องก็คือเราก็เป็นการคุยกับนักเรียนส่วนตัวได้ แต่ว่าเราสังเกตพฤติกรรมนักเรียนไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับ นะส่วนการจัดที่นั่งไว้หลังห้องก็คือเน้นเรื่องของการจับตาดูพฤติกรรมของเด็ก นะฮะมันก็จะออกข้อสอบมาแนวๆว่า นะการจัดบรรยากาศชั้นเรียนไว้หลังห้องเป็นยังไง นะหน้าห้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ เขาจะแต่งโจทย์ออกมานะฮะอาจารย์ นะการจัดตกแต่งห้องเรียนนะครับเนี่ยที่มันมีมุมประสบการณ์พัฒนา นักเรียนทุกด้านเช่นร่างกายมีมุมแต่งตัวมีมุมดนตรีมุมโต๊ะอาหารมีเกมมีมุมอ่านหนังสือมีเกม การศึกษานี่คือห้องเรียนอนุบาลนะอาจารย์ ถ้ามีเหล่านี้มาการจัดห้องเรียนเหล่านี้ แต่งมีมุมดนตรีมีมุมแต่งตัวมีโต๊ะอาหารมีเกมมีมุมอ่านหนังสือมีเกมการศึกษานี่ตอบเลยครับอาจารย์ห้องเรียนอนุบาลอาจารย์ ห้องเรียนอนุบาลนะครับมีนะครับ การจัดสภาพห้องเรียนถูกสุขลักษณะก็จะมีอากาศถ่ายเทมีแสงสว่างพอเหมาะ นะปราศจากสิ่งรบกวนต่างๆนะมีความสะอาดอันนี้ก็ไม่เน้นเท่าไหร่จ้ะ เทคนิคและทักษะการสอนของครู นะสร้างแรงจูงใจในบทเรียน การแปรเปลี่ยนวิธีการสอนให้หลากหลายการเปลี่ยนวิธีการสอนหลากหลายการกำหนดงานให้นักเรียนนะตรงตามบทเรียนและความสนใจนะ อันนี้ก็ไม่เน้นเท่าไหร่นะ เทคนิคการปกครองชั้นเรียนของครูนะครับก็จะมี หลักประชาธิปไตยนะครูเปิดใจรับฟังความคิดเห็นฝึกให้นักเรียนทำตามสิทธิหน้าที่ของตนเอง นะหลักยุติธรรมก็คือนักเรียนจะเคารพศรัทธา นะครับเชื่อฟังคำสั่งสอน นะฮะไม่สร้างปัญหาในชั้นเรียนนะฮะนี่คือหลักยุติธรรมอาจารย์ นะหลักประชาธิปไตยก็คือครูเปิดใจรับฟัง นะครับนะหลักยุติธรรมก็คือนักเรียนจะเคารพศรัทธา เชื่อฟังหลักพรหมวิหารสี่อาจารย์นักเรียนจะเคารพศรัทธามีนักเรียนมีความสุขนะเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม นะหลักความใกล้ชิดก็เอาใจใส่ความสนใจเป็นบรรยากาศด้านจิตวิทยาอย่างหนึ่งโอเคอาจารย์ นะฮะอันนี้ก็ในข้อนี้ก็เน้นเรื่องของหลัก นะยุติธรรมเนาะหลักยุติธรรมแล้วก็หลักประชาธิปไตยนะเทคนิคการปกครองชั้นเรียนอาจารย์ นะ ต่อไปฝากสุดท้ายนะครับบุคลิกภาพของครูมีผลต่อความรู้สึกของนักเรียนนี่เลยอาจารย์บางทีข้อสอบมันออกง่ายๆเลยนะอาจารย์นะ นะครูประเภทที่หนึ่งนะถ้าครูแสดงความเป็นมิตรนักเรียนจะอบอุ่น นะครับ นะ ครูยิ้มแย้มอันเนี้ยอาจารย์ไปไปดูชีตเอาเองนะครับแต่ผมจะเน้นที่ครูแต่งตัวเรียบร้อยนักเรียนจะเคารพอาจารย์ นี่นะเน้นนะครับเน้นนี่นะ นะถ้าครูให้ความยุติธรรมนักเรียนจะศรัทธา ถ้าครูให้ความเมตตาปราณีนักเรียนจะมีจิตใจอ่อนโยนเน้นเรื่องของแต่งตัวเรียบร้อยครับนักเรียนจะเคารพอาจารย์ นะครูประเภทที่สองนะครับ เข้มงวดจะหงุดหงิดนะครูหน้า คิ้วขมวดนักเรียนจะรู้สึกเครียดนะฉุนเฉียวจะอึดอัดนะครับครูปึงปังนะจะกลัว นะถ้าครูแต่งกายไม่เรียบร้อยครูนักเรียนจะขาดความเคารพอันนี้ก็เน้นนะครับเน้น ถ้าครูใช้เสียงดุนักเรียนจะหวาดกลัว นะฮะครูประเภทสามนะครับครูท้อถอยนักเรียนจะท้อแท้ครูเฉยเมยนักเรียนจะเฉยชา ครูเชื่องช้านักเรียนจะหงอยเหงานะครับถ้าครูใช้น้ำเสียงราบเรียบ นักเรียนจะไม่สนใจฟังนะอาจารย์ ถ้าครูปล่อยปละละเลยนักเรียนจะขาดระเบียบวินัย นะถ้าครูแต่งกายไม่เรียบร้อยนักเรียนก็จะขาดความเคารพอาจารย์ นะจากบุคลิกทั้งสามประเภทนี้กล่าวได้ว่านะครับครูประเภทที่หนึ่งจะสร้างบรรยากาศแบบประชาธิปไตย นะนักเรียนและครูจะยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันมีระเบียบวินัย นะครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนอาจารย์ นะ ส่วนครูประเภทที่สองก็คือจะสร้างบรรยากาศแบบเผด็จการอาจารย์ นะเผด็จการ และประเภทที่สามก็คือบรรยากาศแบบตามสบาย นะครูประเภทที่สาม นะ จากครูทั้งสามประเภทนะที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าครูประเภทที่หนึ่งนะมีลักษณะความเป็น ผู้นำแบบประชาธิปไตยนะฮะก็ครูประเภทที่หนึ่งก็ถ้าเขาถามว่านะฮะ การ สร้างบรรยากาศนะครับนะแบบ แบบประชาธิปไตยนะครับคือ คือครูครู ครูประเภทใดอะไรเงี้ยอาจารย์นะครูประเภทที่หนึ่งก็คือประชาธิปไตยก็จะมีทั้งทั้งหมดนี้เลยอาจารย์นะถ้าครูแต่ง ตัว เรียบร้อยนักเรียนก็จะเคารพบางทีมันก็ออกโจทย์มาง่ายอาจารย์แต่เราจำไว้อาจารย์ที่เน้นสีแดงอาจารย์ผมเน้นสีแดงมาให้อาจารย์จำจำให้แม่นอาจารย์ นะจำให้แม่นท่องเลยอาจารย์นะ ก็นะครับ ฝากนะครับเรื่องการจัดการชั้นเรียนอย่างน้อยก็จะมีหนึ่งแต้มหรือสองแต้มอาจารย์อาจารย์ไปท่องนะครับอาจารย์อาจารย์ไปท่องเลย นะครับเน้นเน้นนะครับเน้นที่ผมผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับก็เน้นเน้นเลย นะฮะเอาเน้นที่ที่ผมว่านะครับ นะไปดูเรื่องของบรรยากาศ นะครับ นัก นักเรียนนะครับนั่งนะครับไม่น้อยกว่าสามเมตรเนาะ จากหน้ากระดานอะไรเงี้ยนะแล้วก็การจัดโต๊ะ นะการ จัด ชั้นเรียนนะครับนะมีอยู่สองแบบแบบธรรมดากับแบบนวัตกรรมเนี่ยอาจารย์ก็ไปดู ไปดูเอาเน้นตรงนี้นะครับอาจารย์โอเคสุดท้ายนี้ก็นะครับฝากไว้เป็นวิทยาทานนะฮะอาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับอาจารย์ นะมีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ก็ นะฝากคอมเมนต์ใต้นี้ด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูก็นะคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมก็จะทำวิดีโอหรือนะอยากได้วิชาอะไรที่อาจารย์คิดว่า นะครับอาจารย์ยังด้อยอยู่อาจารย์ทำข้อสอบแล้วด้อยอยู่อาจารย์ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยอาจารย์ผมก็จะไปอ่า หามาให้อาจารย์จริงๆผมทำสรุปไว้เยอะมากอาจารย์ นะฮะผมทำสรุปไว้เยอะมากนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะต้องการวิชาอะไรอาจารย์ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ